สำหรับในท้องตลาดนะคะ หลายๆคนก็ถามว่า เอ๊ะ ถ้าเราจะหาโปรตีนรับประทานเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร โดยเฉพาะที่เป็นผงชงแล้วก็ดื่มเนี่ยง่ายๆเนี่ยมันมีกี่ชนิดกันแน่ โอ้พูดหลักๆแล้วกันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ มีมาอย่างยาวนานก็คือเวย์นะคะ เวย์โปรตีนก็คือโปรตีนชนิดหนึ่งที่สกัดจากนมทำให้มันเข้มข้นมากขึ้น แล้วก็ชงเป็นผงดื่มนะคะ อันนี้นี่ก็จะมีกรดอะมิโนครบเหมือนกันค่ะนะคะ แต่อาจจะไม่เหมาะกับคนที่แพ้โปรตีนจากนมนะคะ หรือว่าแพ้น้ำตาลแลคโตสนะคะ คือไม่สามารถย่อยได้ บางคนกินแล้วก็จะท้องอืด ย่อยแล้วก็ดูดซึมยากนะคะ แล้วก็เลยมีอีกทางเลือกหนึ่งก็คือหลาย ๆ บริษัทนะคะ ก็จะมีโปรตีนจากพืชค่ะ เป็น plant based protein ซึ่งในตลาดทั่ว ๆ ไปเนี่ยมักจะไม่สกัดจากถั่วเหลือง ก็สกัดจากถั่วพีหรือถั่วลันเตานะคะ และเลือกสกัดถั่วชนิดเดียวค่ะนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็จะมีอีกหนึ่งทางเลือกเหมือนกัน ที่เป็นการสกัดจากธัญพืชเหมือนกัน แต่ว่าเป็นธัญพืชที่หลากหลายทำไมถึงเลือกสกัดจากธัญพืชที่หลากหลาย และ mx protein ก็เลือกวิธีนี้ค่ะนะคะ เพราะว่านะคะในผลิตภัณฑ์หรือในถั่วหรือในพืชหนึ่งชนิดเนี่ยอาจจะมีกรดอะมิโนไม่ครบถ้วนค่ะ อย่างเช่นถั่วเหลืองนะคะ มีกรดอะมิโนที่จำเป็นครบทุกชนิดเลย 9 ชนิด แต่ว่าจะมีเมไทโอนีน ซึ่งเป็นกรดอะมิโนตัวหนึ่งที่จำเป็นในการสร้างกระดูกและฟันเนี่ยน้อยกว่าตัวอื่นๆนะคะ แต่ว่าถ้าเราเสริมผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากข้าวหรืองาดำเข้าไป ข้าวและงาดำจะมีกรดอะมิโนที่ชื่อว่าเมไทโอนีนเนี่ยค่อนข้างสูงเลย มันก็จะทำให้ครบถ้วนและก็สมบูรณ์ในเรื่องของโปรตีนที่เป็นกรดอะมิโนนะคะ แล้วก็อยู่ในปริมาณที่เขาเรียกว่าอยู่ในปริมาณสูง แล้วก็เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายค่ะ นอกจากนั้นนะคะใน mx protein เนี่ยก็ยังเลือกถั่วเขาเรียกว่าถั่วพรีเมียมอีกหลายชนิดเลยค่ะ อย่างเช่น ถั่วอัลมอนด์ก็จะมีสารอาหารค่อนข้างเยอะเลย โดยเฉพาะนะคะสารอาหารประเภทไฟโตสเตอรอลมีถึง 192 มิลลิกรัม ต่อผงถั่วนะคะ 100 กรัมเลยทีเดียว เพราะว่านะคะไฟโตสเตอรอลเนี่ยเขาเรียกเป็นพฤกษเคมีที่ให้ประโยชน์ต่อร่างกาย โดยเฉพาะประโยชน์ในเรื่องของหัวใจและหลอดเลือด จะช่วยให้คอเลสเตอรอลหรือไขมันที่ไม่ดีเนี่ยไปเกาะผนังหลอดเลือดเนี่ยได้น้อยลงทำให้หลอดเลือดไม่แข็งตัวเปราะแล้วก็แตกง่ายนะคะ แล้วที่สำคัญเลยนะคะ ถั่วอัลมอนด์จะมีไขมันนะ แต่เป็นไขมันที่ดีค่ะ ก็คือโอเลอิกและไลโนเลอิกค่อนข้างสูง ซึ่ง 2 ตัวนี้ก็จะช่วยลดคอเลสเตอรอลในกระแสเลือดนะคะ ลดการเกาะตัวของคอเลสเตอรอลนะคะ ในผนังหลอดเลือด และก็จะช่วยทำให้เราลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหลอดเลือด และก็โรคหัวใจด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังมีวอลนัทและก็ถั่วบราซิลนะคะ ตัวนี้จริงๆเด่นหลายเรื่องเลยนะคะ แต่ตัวที่เด่นๆเลยก็คือเขามีซีเลเนียมสูง ซีลีเนียมเป็นแร่ธาตุตัวหนึ่งที่มีอยู่ในถั่ว 2 ตัวนี้และร่างกายต้องการค่ะ เรียกว่าเป็น antioxidant หรือสารต้านอนุมูลอิสระตัวที่เรียกว่าแรงกว่าวิตามินอ e หลายเท่าเลยนะคะทำให้นะคะหลอดเลือดและหัวใจเราแข็งแรงค่ะ แล้วซีลีเนียมยังเป็นสารตั้งต้นในการสร้างสารหนึ่งตัว ซึ่งหลาย ๆ คนอาจจะคุ้นหูก็คือกลูตาไทโอนค่ะกลูตาไทโอนเป็นสารตัวหนึ่งที่สร้างในร่างกายของเรานะคะ มีในเกือบทุกเซลล์เลย แล้วก็มีมากในเซลล์ที่ต้องการกำจัดของเสียในร่างกายดังนั้น อันนี้ค่ะก็จะช่วยให้ตับนะคะ ซึ่งเป็นอวัยวะที่ต้องการกลูตาไทโอนสูงเนี่ยสามารถกำจัดของเสียในร่างกายได้ดีขึ้น ที่สำคัญเลยนะคะ นอกจากนั้นยังมีถั่วดาวอินคานะคะ ที่มีวิตามินอ e สูง มีโอเมก้า 3 สูง แล้วก็มีกรดไลโนเลอิกและโอเลอิกสูงเช่นกันค่ะนะคะ แล้วก็สำหรับผมและผิวนะคะ เรามีงาดำนะคะ แล้วก็วิตามิน B3 หรือไบโอตินเนี่ยช่วยบำรุงผมผิวเล็บให้ดูดีด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องลำไส้ค่ะ ก็สามารถเพิ่มนะคะประสิทธิภาพการทำงานของลำไส้แล้วก็การขับถ่าย เพราะว่ามีสารสกัดจากเมล็ดแฟลกแล้วก็ไซเลียมฮัสค่ะ ซึ่งมีใยอาหารหรือไฟเบอร์ที่ละลายน้ำและไม่ละลายน้ำนะคะใยอาหารที่ไม่ละลายน้ำจะเป็นเหมือนตัวที่เป็นเหมือนสกอตไบรท์ไปขัดลำไส้แล้วก็กระเพาะอาหารของคุณทำให้มันสะอาดมากขึ้น แล้วพอเข้าไปถึงลำไส้ใหญ่นะคะ เขาจะเป็นพรีไบโอติกก็คือเป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่ดีในทางเดินอาหารด้วย ส่วนใยอาหารที่ละลายน้ำได้นะคะ เขาก็จะช่วยลดการดูดซึมของไขมันและน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดค่ะทำให้เราควบคุมระดับน้ำตาลได้ดีขึ้นด้วย อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของการที่เราเอาธัญพืชแล้วก็โปรตีนจากพืชหลาย ๆ ชนิดมาผสมกันนะคะ ก็อยู่ใน mx protein ละค่ะ